ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับเป็นกิจกรรมถวายความจงรักภักดีนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นรูปแบบเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่สงขลาครับเป็นโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จังหวัดสงขลาครับโรงเรียนนี้ได้ตั้งปณิธานร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับน้อมถวายนะแสดงความอาลัย แด่พระองค์ขับร้องทุกวันตั้งแต่วันแรกสิบสี่ตุลาคมนะครับ
โอ้โห
ทันทีที่ท่านสวรรคตนะครับ ถัดมาอีกวันหนึ่งนะฮะก็ร้องเพลงเทิดพระเกียรตินะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่เลยฮะ
นี่ฮะ สิบสี่เลยนะฮะคนที่ผ่านไปมาแถวนั้นเนี่ยจะเห็นเป็นภาพชินตาของชาวสงขลานะครับหรือว่าผู้ที่ผ่านสัญจรสัญจรไปมาตรงถนนรามวิถีอำเภอเมืองนะครับ ทุกวันหลังเสร็จสิ้นการเรียนอาจารย์อุไรวันเอกพันธ์หรือว่าครูแหม่ม ก็เป็นผู้บริหารของโรงเรียนเลิศคณิตแห่งนี้จะนำนักเรียนพร้อมด้วยคณะครูนะครับมาร้องเพลงเทิดพระเกียรติที่หน้าโรงเรียนโดยพร้อมเพรียงและก็ชูภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีข้อความฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า ฉันลูกรัชกาลที่เก้าบ้างนะฮะเป็นภาพที่ซึ้งใจประทับใจของผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนี่นะฮะ ร้องมาจนบัดนี้เนี่ยก็ ไม่น้อยกว่าสองร้อยเก้าสิบห้าวันแล้วสิ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
เออ
และตอนนี้ชาวเลิศคณิตยังได้เตรียมการปลูกต้นดาวเรืองด้วยตัวเองคนละเก้าต้นเพื่อให้เป็นเลขเก้าและในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมดาวเรืองทุกเก้าต้นจะมารวมอยู่ที่โรงเรียนเลิศคณิต วันนั้นชาวเลิศคณิตก็จะร้องเพลงท่ามกลางดอกดาวเรืองนะครับ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาสำคัญเราทราบดีนะฮะ
ใช่ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นภาพที่เก็บไว้เป็นความทรงจำในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนนะครับเพื่อให้ เด็กนักเรียนเลิศคณิตรุ่นต่อไปได้เห็นว่าในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จจากไปนั้นรุ่นพี่ๆของโรงเรียนแห่งนี้ได้แสดงความจงรักภักดีบันทึกไว้อย่างไรบ้าง
โอ้ ดีมากนะโรงเรียนนี้
นี่
ร้องทุกวัน
ใช่ครับ
ตั้งแต่สิบสี่ตุลาคมปีที่แล้วนะ
ร้องหน้าโรงเรียน
โอ้
ครูด้วยนะฮะ เอาละครับเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะเชิญครับ
ครับ